ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เห็นแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ไม่เจ็บด้วยเห็นไหมแต่ว่ามันเจ็บไหมอ่ะ มันเจ็บไหมแต่ก็นอนเนี่ย นอนเฉยๆ นอนเฉยๆ เป็นเด็กดีเนาะ มันก็ไม่มีอะไรสักหน่อยเนาะ มีอะไรปะ ไม่มี แม่ดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แผลก็ไม่มีเลยลูก เจ๊ แผลไม่มีแล้วมันจะเจ็บได้ไงใช่ไหม แผลไม่มีมันก็เจ็บไม่ได้ใช่ไหม ก็มันไม่มีแผล มันไม่มีแผลเดี๋ยวดูดิ ดูดิ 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 มันมีที่ไหน มันมีที่ไหน ไม่มีเลย เนี่ยไม่มีเลย ไม่มีแผลเลยเนี่ย อู้ หนูไม่มีแผลเลยสักแผลหนึ่งเนาะ แล้วทำไมมันเจ็บได้เนาะ มันไม่เจ็บเลยเนี่ย มันเจ็บที่ไหนล่ะ มันไม่เจ็บเลยสักนิดหนึ่ง ใช่ไหม โอ้ ไม่เจ็บเลยสักนิดหนึ่ง หนูไม่เจ็บเลยสักนิดหนึ่งนะ ใช่ไหม ใช่ไหม พวกหนูก็เป็นเด็กดี หนูก็นอนนี่ไง เป็นเด็กดีป่ะ เป็นเด็กดี ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยเนาะ เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ เป็นเด็กดี เด็กดี หายแล้ว หายแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย ดูแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆ จริงๆนะ เก่งจังเลย ทำไมลูกสาวแม่เก่งอย่างนี้นะ เก่งจังเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ดูแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลือด ไม่มีอะไรเลยลูก เนาะ เนาะ ไม่มีเลยเนาะ อะไรเลย โอ้โห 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 อืม ต้องได้รางวัลเป็นขนมใช่ไหม ได้รางวัลเป็นขนมปะ เป็นขนม เด็กดีก็ได้รางวัลเป็นขนมอ่ะ ดีปะดีปะ เด็กดีได้รางวัลเป็นขนมไหม เป็นขนมเนาะเด็กดีได้รางวัลเป็นขนม เด็กดีเด็กดีเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวไปปะไปปะไปเที่ยวปะ ไปเที่ยวนะ โอ้โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค มันเจ็บไหมอ่ะไม่เจ็บเลยเห็นไหม มันเจ็บตรงไหน ไม่เจ็บเลย เนาะ ไม่เจ็บสักตีดหนึ่ง เก่งจังเลยไม่เจ็บสักตีดหนึ่งนะ เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บสักตีดหนึ่ง สักตีดหนึ่งก็ไม่เจ็บเนาะเก่งจังเลย ลูกสาวเก่งจังเลย